สวัสดีค่ะ วันนี้นาคมาแนะนำนะคะ แนะนำ อ่าเป็น รูปใบโพธิ์แบบแฝนหน้ารถ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ อันนี้จะเป็นรูปใบโพธิ์ อ่าแหวนหน้ารถของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโลนะคะ ของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใบโพธิ์นะคะที่ อันนี้คือคือยังทันหลวงปู่นะคะ คือรุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะเนี่ยค่ะ คือยังทันหลวงปู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่แฝนอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ คือนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ฮ้อพุทธสโลนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น อ่าที่ที่แฝนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ เนี่ยค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า ไปดีมาดี แล้วก็มั่งมีเงินทอง อันนี้ก็จะเขียนว่าวัดชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคขออนุญาตดูก่อน สองห้า ห้าเจ็ด อันนี้จัดทำตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นด้านหน้า เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า เนี่ยค่ะ แฝนหน้ารถนะคะ อันเนี้ย ใช่ แล้วก็จะมีตัวแฝนอย่างนี้นะคะ นะคะ จะมีเป็นเชือกนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังทันนะคะ อันนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ อันนี้ยังทันหลวงปู่เนาะ แต่ จริงๆแล้วอันนี้คือ ของนาคมีไม่เยอะนะคะที่นาคไป คือรุ่นนี้นะคะก็จะมีที่นาคที่หลวงปู่ให้ อ่า ทำออกมาแล้วก็ บางส่วนนะคะนาคก็ได้ไปเช่าบูชามา เก็บไว้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเหลืออยู่อยู่ไม่มากนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังอันนี้สองห้าห้าเจ็ดนะคะตั้งแต่ปีปีห้าเจ็ด อันนี้เป็นด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ เป็นรูปใบโพธิ์เป็นรูปใบโพธิ์ อ่าที่หลวงปู่ฮ้อท่านท่านจัด ทำนะคะ จะเป็นแบบแฝนหน้ารถเนาะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะ คือนาคไม่ไม่ได้เอาตัวแว่นขยายมาด้วยนะคะใช่ อันนี้คือเนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะแล้วก็ด้านหน้าด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ หลวงปู่นะคะแล้วก็ ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นชื่อของหลวงปู่นะคะก็จะเป็นหลวงปู่ฮ้อพุทธสโร อันนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะเนี่ยค่ะหลวงปู่ฮ้อพุทธสโร เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แฝนหน้ารถได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบ เป็นรุ่นแฝนนะคะอันนี้หน้าก็เช่าบูชาเก็บไว้ก็ก็มีมีพอมีอยู่นะคะใช่อันนี้นะคะก็คือท่านใดนะคะท่านใดที่จะเช่าบูชานะคะ ราคานาคจะ แจ้งไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็พร้อมเบอร์โทรของนาคนะคะนาคก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่าน ที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะนาคก็ ขอให้ทุกท่านนะคะก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ คลิปนี้นะคะก็คือจริงๆนาคจะไม่ได้อัดคลิปยาวมากนะคะใช่เพราะว่านาคก็จะเอาวัตถุมงคล วัตถุมงคลนะคะจะมาลง ในช่องนะคะก็คือเปิดเปิด ให้เช่าบูชานะคะใช่เปิดให้เช่าบูชา เปิดให้เช่าบูชานะคะ ก็คือจะมีหลายรุ่นนะคะถ้ายังไงหน้าก็ ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้นาคด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็คือ นาคจะเอาพระเครื่องแต่ละรุ่นนะคะ แต่ละรุ่น แต่จะแยกรุ่น จะมาทำเป็นคลิปเปิดนะคะ เปิดเปิดราคานะคะ เปิดราคาที่จะให้เช่าบูชานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่าที่ว่าหลวงปู่ท่านทำไว้นะคะ ก็คือเป็นรูปใบโพธิ์เป็นรูปใบโพธิ์นะคะ ใบโพธิ์ อันนี้ทำตั้งแต่ปีห้าห้าเจ็ดนะคะ เมื่อเมื่อกี้นี้ด้านหลังนะคะ ปีห้าเจ็ดแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอ่าที่แบบ แขวนนะคะ ก็คือประมาณนี้ นี่ค่ะ นาคก็ได้ เช่าบูชามาเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะปล่อย ให้เช่าบูชาต่อนะคะ ใช่ ถ้ายังไงท่านใด เอ่อก็ เหมือนที่นาคพูด บอกไปนะคะ ใช่เนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็ นาคก็ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าทุกท่านนะคะที่มากดติดตาม แล้วก็อุดหนุนนะคะ อุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ